สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกชาวเกษตรในกลุ่มของเรานะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะผมเดินไปเดินมาในสวนสังเกตเห็นว่า เริ่มมีอาการของ หนอนชอนใบนะครับ เนี่ย หนอนชอนใบเริ่มมาลงแล้ว ทำให้ผักในสวนมันจะเป็นลักษณะนี้นะ นี่ ที่แรกต้นสะระแหน่ชุดนี้ผมก็ไม่ได้อะไรมากมายนะ ผมปลูกไปทำคลิป แล้วก็ทำเสร็จแล้วเนาะก็เลยปล่อยไว้นะครับเห็นว่ามันมีหนอนมาลงแต่ก็ไม่ได้เอะใจมากนะแต่ชุดนี้จะเป็นใบแมงลัก แมงลักสังเกตดูอาการ น้องน่าจะมีหนอนมาลงแล้วเนี่ย ใช่ไหม หนอนน่าจะมาลงแล้ว หนอนหนอนชอนใบพวกนี้เขาจะชักใย อยู่ใต้ใบ บริเวณยอดในซอกเนี่ย ในซอก สังเกตดูไม่ยากครับแต่ต้องรอให้เขา ให้ให้ยอดของเรามันเหี่ยวก่อนนะถึงจะสังเกตเห็นนะ แต่ถ้าใครที่ปลูกประจำสังเกตประจำจะเห็นอยู่ จะเห็นตัวเลย ของผมมันไม่ค่อยมีอ่ะ ไม่ค่อยมีมันก็เลยหาตัวให้เพื่อน ดูไม่ได้นะ แต่ว่ามีแล้วเริ่มมีอาการนะครับผมรู้ว่าเริ่มมีอาการ ดูอาการจากยอดก็รู้แล้วว่าเริ่มมีอาการหนอนชอนใบมาลงนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาทำวิธีการกำจัดหนอนชอนใบพวกนี้ ด้วยวิธีการง่ายๆนะ ใครไม่มี ใครใครไม่มียาไม่อยากใช้สารเคมีนะครับเพื่อนๆไปใช้ตัวนี้นะ นี่ ง่ายมากๆผมซื้อมาผมจะทำ ที่แรกผมจะทำผมก็เลยคิดว่าเออ ไหนๆก็ เผื่อ เผื่อบอกเพื่อนๆด้วยดีกว่าเนาะจะได้เป็นความรู้ให้เพื่อนไปแชร์ มามาดูวิธีการทำกัน อัตราส่วนวันนี้เราจะใช้กับน้ำปริมาณหนึ่งลิตรนะครับ เราใช้การฉีดพ่นนะครับ ใคร ไม่อยากใช้สารเคมี แต่นี่ก็เป็นสารเคมีเหมือนกันแหละ เป็นวิธีการง่ายๆนะ ใช้ยาสีฟันอยู่ที่หนึ่งช้อนนะครับ บีบมาแค่นี้เดียวพอเนี่ย แค่นี้พอ ด้านนำไปละลายน้ำ ง่ายมากๆละลายน้ำผสมฉีดพ่นนี่ แค่นี้เอง เป็นวิธีการที่ง่ายๆนะครับ เอาเดี๋ยวผมปล่อยให้น้องละลายก่อนนะ อ่ะตอนนี้ก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ดู วิธีการที่ง่ายๆแต่ คนไม่ค่อยใช้กัน เพราะอะไรไม่รู้ เติมเข้าไป อย่าลืมกรองล่ะ ตันหัวฉีด แล้วก็เติมน้ำเข้าไปอีกหนึ่งลิตร เป็นทั้งตัวกำจัดและตัวป้องกันนะ เห็นไหม ไม่ได้ยากเลย ไม่ต้องใช้น้ำหมักใบยาสูบไม่ต้องใช้ น้ำหมักกาแฟก็ไม่ต้องใช้ อันดับแรกฉีดตัวนี้ก่อนเลยนะครับที่ที่ผมให้ฉีดตัวนี้คือมันเป็น พืชที่เราสามารถฉีดแล้วนำเราสามารถนำไปกินนำไปบริโภคได้เลยนะฉีดตอนเช้าตอนเย็นเราก็นำไปล้างรับประทานได้เหมือนเดิมนะครับ แต่มันอันตรายกับพืชเอ้ยมันอันตรายกับแมลงแน่นอนเอ๊ะทำไมวันนี้ผมพูดผิดบ่อยจังเลยกระเพราที่เป็นทรงพุ่มแบบนี้นะครับผมปลูกผมแต่งทรงไว้นะแต่งทรงไว้ ให้มันเป็นทรงพุ่ม น้องจะชอบพวกหนอนแมลงจะชอบมันมาอยู่ มามุดอยู่ข้างในนี้มากเลยนะ เนี่ย ใครมีกระถางกระบะเล็กๆนี้ก็ปลูกกระเพราไว้กินเองก็ได้นะเนี่ย ฉีดพ่นไปเลยนะครับ นี่ ใบแมงลัก ฉีดไปเลย สูตรนี้มันอาจจะไม่ร้ายแรงถึงขั้นฉีดแล้วน็อกนะครับแต่มันสามารถป้องกันได้นะครับกำจัดได้เหมือนกัน เนี่ย ฉีดไปเลย โดยเฉพาะต้นกล้าผักขนาดเล็กนะนี่ ฉีดป้องกันก่อนเลย ทั้งหอยทาก ทั้งแมลง จะไม่มากวนเลยนะครับ นี่เมื่อกี้เห็นตรงนี้แหละ ที่ที่มาทำคลิปนี้ก็เลยเห็นตรงนี้แหละเนี่ย ฉีดไปเลย น่าจะเริ่มมีแล้วแหละ แต่ก็ไม่ปล่อยผมปล่อยไว้ให้มีนะ ทำการฉีดพ่นไปก่อนเลย นี่ อ่ะนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับกับการ ป้องกันหนอนประเภทหนอนชอนใบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพริกก็ได้นะ ไม่มีผลกับดอกนะครับ ไม่มีผลกับดอกไม่มีผลกับพวก แมลงที่จะมาผสมเกสรดอกนะ ฉีดพ่นได้เหมือนกันนะครับ นี่ฉีดไปเลย อ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับวิธีการ ขยายวิธีการ กำจัดแมลงง่ายๆนะอันนี้ผมเสียดายมากเลยนะ ผม จะปล่อยให้มันโทรมแล้วผมจะมากำจัดแมลง แต่ที่ไหนได้เอาไม่คืนครับ ต้นโทรมไปก่อนเอาไม่คืนเอาคืนมาไม่ได้ เลยต้องปล่อย นี่มันจะแมลงต่อ นี่ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำเกษตร ยังไม่บอกว่าเป็นวิธีการอะไรเนาะ อาทิตย์นี้จะอยู่กับการ กำจัดแมลง เนาะเดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปจะเป็นการ ปลูกผักนะครับผมทำวิธีการ ขยายพันธุ์ผักไว้รอเพื่อนนะ เป็นวิธีการขยายพันธุ์ ในหลากหลายประเภทนะครับ หลากหลายรูปแบบมาก เดี๋ยวมารอดูกันนะว่า มันจะเกิดขึ้นในลักษณะไหนเนาะ นี่ วิธีการขยายพันธุ์นะครับ อ่ะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ